ตอนตรงไหน
อยู่เป็นโวยวายโวยวายตลอดเวลา อ่ะ
เขาไม่รักผมแล้วไง
เขาอ้วนเขาอ้วนครับเขาอ้วนเขาเลยไม่มาถ้าเขาบอกเขาจะมา
<laughs>
อ่ะพี่เน่งครับวันนี้มาร่วมงานผลิตภัณฑ์ดี
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับก็มาร่วมงานก็ก็ดีใจมากที่แบบว่า
ๆบอกกลาง
อ๋อต้องมองตรงนู้นอ๋อโอเค <laughs> ก็จริงๆผมว่ามันดีมากๆนะที่แบบมีนวัตกรรมแบบเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่าแบบด้วยความที่เราก็โอเคผมเป็นสัตวแพทย์เนาะแล้วก็ดูแลน้องๆสัตว์มาแบบน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะมีพวก จริงๆเรื่องความปลอดภัยมันก็เป็นเรื่องหลักแหละเพราะว่า มันทำให้หมอเนี่ยทำงานน้อยลงเพราะว่า <laughs> พอน้องเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆแบบหรือว่าอุบัติเหตุแล้วแบบ มันไม่ได้มีความเจ็บป่วยเยอะมากอะไรเงี้ยหมอก็จะทำงานง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ก็เป็นเรื่องดีๆที่แบบว่าเออมีรถเข็นที่แบบมี ISOFIX ด้วยแล้วเข้ามาแบบเหมือนเป็น car seat อะแล้วก็ influence ให้คนเริ่มใช้ car seat กับน้องหมาน้องแมวด้วย
อืมจริงๆรถเข็นมันจำเป็นกับน้องหมาแค่ไหนอะถ้าในฐานะการเป็นหมอ
จริงๆเพราะว่าจริงๆอะถ้าเราอยู่บ้านอะมันอาจจะไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องมีโซมันต้องมีโซเชียลนิดนึงก็คือน้องหมาน้องแมวอาจจะต้องไปเจอเพื่อนๆหรือว่าไปแก๊งเพื่อนๆเขาที่แบบว่าไปแบบสังคมเราก็มีสังคมเหมือนกันอะไรเงี้ยน้องหมาก็เป็นสัตว์สังคมเนาะ ก็ ถ้าออกไปเจอเพื่อนแล้วแบบมันต้องมีการเดินทางระหว่างทางอะไรเงี้ยมันก็สำคัญ มันมันมันเริ่มสำคัญขึ้นมาเพราะว่าโซเชียลนั่นแหละก็พอพอแบบเหมือนต้องเดินทางต้องไปนู่นไปนี่หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาลไปรักษาไปอะไรเงี้ยก็พอมีพวก car seat พวกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ปลอดภัยขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยครับ
อืมในฐานะหมอถ้าเราจะเลือกให้คนที่เขาเลือกอุปกรณ์มันต้องมีวิธีเลือกยังไงเพราะบางคนรู้สึกว่าราคามันแพงไปมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เลือกหรือเปล่า
จริงๆผมก็รู้สึกว่าเอ่ออย่างแรกเลยวิธีการเลือก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะหรือแบบไม่ใช่รถเข็นก็ตามหรือว่าแบบอะไรก็ตามอะเลือกจากความปลอดภัยก่อนก็คือจริงๆเราควรจะ treat น้องๆแบบน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งก็คือเรียกเรียกว่าแบบเหมือนกันเลยเพราะว่าน้องๆอ่ะก็คือ ไม่ได้สามารถดูแลตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พูดไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเขาอยากได้อะไรตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือให้ treat เหมือนเด็กแบบ baby อ่ะเพราะฉะนั้นแบบเด็ก baby มีมีอะไรเราเลือกจากอะไรเราเลือกจากอย่างแรกเลยก็คือความปลอดภัยต้องมาก่อนอย่างความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกของเจ้าของอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบผมว่าสองอันเนี้ยถ้ามันมีอยู่ในสินค้าหรือว่า แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่ออุปกรณ์ชิ้นไหนอะไรเงี้ยก็ควรจะเลือกสองอันนี้เป็นอันดับแรกครับ
อืมเลือกจากความชอบของคน เลือกความชอบของแม่หรือเลือกความชอบของลูกเป็นหลัก
จริงๆถ้าถามผมผมจะให้เลือกความชอบของลูก
เออ
เออเพราะว่าเพราะว่า มันมันคือสิ่งที่แบบดีที่สุดต่อตัวเขาอ่ะไม่ได้ดีที่สุดต่อตัวเราเพราะว่าสิ่งเนี้ยเขาเป็นคนใช้อะไรเงี้ย
อ่าโอเคนะอ่ะ feedback ละครเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ผมคุยคุยต้องคุยทางไหนคุยทางนี้อ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไง
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้คือ
เสร็จแล้ว
พองานเสร็จแล้วก็คือเข้าแบบโหมดธรรมดาเลย
เขาเรื่องละครไงใช่ เป็นดารามากี่ปีวะเนี่ย <laughs> มันตกใจแต่ก็จะอ่ะเป็นไงบ้างละคร ซีรีส์
ก็ อันนั้นมันไม่ใช่ผมนะ
อ้าวเหรอ
คือคือคือมันเป็นแค่คนหน้าเหมือนเฉยๆที่ไปเล่นเขาเขาแค่หน้าคล้ายๆผมเฉย
แสดงว่าคนดูดูแล้วเขาอินว่าเป็นเหน่งใช่ไหมแสดงว่ามันทำถึงไงมันเออ
คนดูเขาบอกว่า character ต่างจากตัวจริงผมมาก ถูกไหมแหมพี่
ใครบินวะ อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง feedback มันดูแบบว่า
ก็ดีคนคนเขาก็เห็นแบบ เออไม่เคยเห็นเรามุมนี้อะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบไม่เคยเห็น character ที่ได้รับแบบนี้เพราะว่าเราก็เล่น comedy เรื่องแรกแบบเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาก็จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่มีแบบนู่นนี้แบบ แบบ น้ำตาน้ำตาไหลหลากเนาะแต่ก่อนอะไรเงี้ยก็มีแบบ
อ่า อ่าเป็นเออ
มีเศร้าๆด้วยแล้วก็แบบไม่เคยเห็น comedy แบบที่เป็นตลกบุ้งโป๊กบ้าอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็บอกว่าเออก็คุ้มแล้วที่มาดูพี่เล่นอะไรเงี้ยเออ
อ่ะตกลงเราเล่นเหรอ
ไม่พี่เหน่งไง
อ่าพี่เด่งเล่น
อ่าคนนั้นคนนั้น
เออ
โอ้ยตกใจหมดเลย
เออ
ตอนแสดงเหรอก็จริงๆไม่ได้กดดันครับเพราะว่าเอ่อด้วยความที่แบบเราเล่นกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วก็คือแบบมีตีมีพี่พอยต์มีแจมอะไรเงี้ยที่แบบสนิทกันในช่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าพอมันมาอยู่เป็นแก๊งเพื่อนเราอะแล้วแบบ feeling มันดูเหมือนในเรื่องอะก็จะเป็นแบบแก๊งเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งเหล่าคนบุคคลพวกนี้ครับก็สนิทกันมาแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วก็แบบว่าอืมก็รู้รู้มืออยู่แล้วว่าแบบว่าแต่ละคนแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยหายใจค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะเดียวกันก็เล่นซิงกันได้ไม่ยากครับ
อืม เราคิดว่าคนพวกนี้เล่นเป็นคนเล่นเป็นตัวเองไหม
ใช่ คน
คนพวกเนี้ยที่เราพูดแบบเนี้ย
คนพวกนี้เหรอครับคนพวกคนพวกนี้ไม่นะครับทุกคนทำการบ้านกันหนักมากครับไม่มีใครเป็นตัวเองเลยครับ
อ๋อมันหนักตรงไหนอธิบายพี่อยากรู้เผื่อชิงนาฏราชได้
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะ <laughs> เป็นรางวัลนักแสดงกลุ่ม
เอาได้ได้กลุ่ม
เออใช่
อ๋อกรุ๊ปอ๋ออ๋อเป็น
เออใช่เรานัดรับเป็นกรุ๊ป
เป็นทีมอ๋อ
ใช่เรารับเป็นทีมก็คือ เราเราเรามาสี่คน
อ่า
เรามาสามคนสี่คนเนี้ยเนี่ยผมพี่พอยต์ตีอไทยสี่คนเนี่ยผมรับผมจะเข้าชิงรางวัลกรุ๊ป
อ่า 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 ถ้านอกจากถ้านอกจากเหน่งแล้วคิดว่าอีกสามคนใครเล่นเป็นตัวเองที่สุด
นักแสดงกรุ๊ป
พอยอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมพูดได้เหรอ
อ่ะ พี่พี่ว่าพูดได้พอพอยดูเล่นเป็นตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหม
ผมผมผมขอไม่ตอบแล้วกัน
เออ
อ่าแต่ก็ตามนั้นแหละ
อ่า
เออครับก็
แล้วอย่างเวลาไปไหนมาไหนคนจะถามไหมว่าตกลงใครเป็นฆาตกร
ไม่จริงๆไม่ค่อยถามนะ ผมว่าคนเลอะคนลืมเรื่องฆาตกรไปอ่ะคนจะถามเรื่องผมมากกว่าเออพี่ดูเป็นตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะแกล้ง
อ่ะสรุปเราเล่นเป็นสรุปเราเหน่งเล่นเป็นเหน่ง
ไม่ใช่ <laughs> นั่นแต่ว่าเขาจะแซวไงเพราะว่าเขาจะแซวเขาจะแซวหมายถึงว่าคนจะมาแซวคนจะไม่ค่อยถามผมหรอกว่าใครฆ่า
อ๋อ เออ อ่า
แต่คนจะแซวเรื่องแบบระหว่างทางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องเนี้ยเรื่องใครฆ่าอาจจะเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องระหว่างทางที่แบบพวกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย
อืม อ่า
เออมันมีมีมอยู่เยอะเอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันแล้วก็เป็น digital footprint อย่างหนึ่งที่ผมก็คิดว่า on แล้วก็ไม่ต้อง on ออนไลน์ได้ไหมก็คือ on แล้วให้มันผ่านจบไปเลย
กลัวคนภาพจำมะ ภาพจำมะในฐานะเป็นนักแสดงที่ได้รางวัลปีนี้สองรางวัลสามรางวัลแล้ว
ก็จริงๆจริงๆเขาจริงๆคนดูก็พอพอจริงๆพอได้รางวัลมาก่อนอย่างเงี้ย ผมว่าสำหรับผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเขาก็จะได้คิดว่าเราอ่ะเล่นแบบ method ไง
โอ
เออ้เออแบบว่าไกลตัวอะไรเงี้ยเออไม่ได้ใช้อะไรเยอะอะไรเงี้ยนี่
เออ อ่ะ
จี้จังเลยอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ย
อุ้ยแรงมากแรงมากสุดๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้จี้แล้ว คอนเสิร์ตเพื่อนที่เพิ่งผ่านไป
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ moment ตรง stand นั่งตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างตอนที่อิงพูดความในใจ
ก็ ก็ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจกับดีใจที่แบบว่าเพื่อนยังนึกถึงเราอะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ย
เออ
ผิดคนละเรื่องปะจะเอาเรื่องไหนจะเอาเรื่องไหนพูดมาตรงๆเลย
เอาเรื่องนี้เอาเอาเรื่องอะ เอาเรื่องแฟนเขา
พูด <laughs> เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นแฟนกันอ่ะใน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 
พี่ดูโซเชียลพี่เลื่อนเห็นว่าแฟนอิงพี่เลื่อนมาถามตาม
เขาไม่ได้พูดนะ
พี่พูดพี่เลื่อนดูโซเชียลเออ
อ๋อก็คือพี่คิดว่าเขาเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เขาขอบคุณ
อ๋อ แล้วจะให้ผมบอกผมว่าอะไร
เอาไม่พี่ถามเลยว่า เออ
อิงอิงเดี๋ยวเดี๋ยวอิงมันเดี๋ยวอิงมันด่า
ไม่ใช่แบบไม่เพราะว่าเพราะว่ามันมีภาพเวลาไปกินข้าวด้วยกันก็จะมีพี่เขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับก็ ก็ก็จริงๆจริงๆก็ดีใจกับเพื่อนนะที่แบบว่าเออแบบเหมือนได้แบบ เหมือนเขาก็ เหมือนมันเป็นความแบบยังไงดีอ่ะก็คือหลายๆคนก็คือคือคือแฟนคลับอิงก็เป็นผู้ผู้ชายเยอะอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเองก็ทั้งสองคนก็แบบ เป็นเป็นพี่ที่น่ารักของของของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเขาก็สนิทกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็
อ่า อ่า
ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับเขาที่แบบได้เปิดใจได้แบบได้ได้เห็น แฟนๆของอิงแล้วกันเป็นแบบ safe zone ของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนแบบทุกคนดูแฟนคลับทุกคนดู happy กับเขามากอะไรเงี้ยก็ดีดีใจแทนเขาด้วย
อ่า มันก็คือ step ชีวิตของเขา
ใช่ผมว่าทุกคนผมว่าเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มัน แบบทุกคนแบบ ทุกคนมีวิจารณญาณมากพอที่จะรู้ว่าแบบอันไหนคือ
งาน
สีสันอันไหนคืองานอันไหนคือชีวิตอะไรเงี้ยครับครับ
แต่ในคลิปดูเพื่อนๆดูฮอปกันหมดเลยนะเพื่อนๆดูแบบ
เหมือนดูเพื่อนเชียร์
ทั้งเราทั้งเตทั้งแบบอ้า
คือคือตอนเอาเอาจริงนะ ผม ไม่เคยเข้าใจสาววายมากขนาดนี้มาก่อนเลย
ทำไมมันเป็นยังไง moment ตอนที่กล้องมันตอนที่อิงพูดเสร็จแล้วกล้องมัน
<laughs>
pan มา
บอกบอกเฮ้ย วิทำไมเราแบบเรารู้สึกแบบเรารู้สึกแบบจิ้นอะนึกออกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จิ้นขนาดนั้นแต่มันแบบมันเป็นความดีใจเป็นความปิติของเราที่แบบเห็นเขาได้แบบ
เชี่ย
เอออาจจะเขาอาจจะไม่เคยพูดออกสื่ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแบบได้พูดถึงกันจริงๆต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยก็ก็ก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า เออ ทั้งที่พวกเราก็สนิท
คลินิกจัดฟันใกล้ฉันอย่างเงี้ย
เราก็สนิทกับเขาทั้งคู่แต่ทำไมเรา react กันแรงกันมากเลยเพื่อนรอบข้างแต่ละคนเลย
ไม่มันก็เป็นแบบ เหมือนอะยังไงอะคืออิงมันไม่เคยพูดด้วยแหละแล้วแบบ อย่างประโยคแบบเนี้ยกับพวกเรามันก็ไม่เคยพูด
คณะเป็นคนเฮฮาใช่ไหม
คือก็คือใช่ใช่ก็คือแบบไม่ไม่ได้เคยพูดซึ้งอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ โอเคเราอาจจะอืมไอ้เฟยจะ react เป็นพิเศษอ่าจะเป็นแรงเป็นพิเศษแล้ว
อ่าใช่
แล้วก่อน
ผมก็
เออ
ก่อนหน้านี้อิงเขาขอความร่วมมือในการลงรูปยังไง ไม่ให้จับได้ว่าคนเนี้ยคือแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ขอความร่วมมือยังไงอ่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้ขอความร่วมมือก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับขอความร่วมมือยังไงนะครับแต่ว่าก็ก็แบบว่าจริงๆก็จริงๆผมกับ
แบบขอความร่วมมือเพื่อนๆยังไง
อ่ะผมกับพี่เขาก็เป็นเหมือนกับ เป็นเป็นตอนเป็นดรัมเมเยอร์ก็เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละเออแล้วก็สนิทกันอยู่แล้ว
อ๋อเพราะ เพราะเต้เป็นจุฬาคทากร
ใช่เหน่งก็เป็นจุฬาคทากรเหมือนกันก็เป็นจุฬาเป็นแก๊งจุฬาคทากรอยู่แล้วเนี่ยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเราเราก็รู้สึกว่าเออบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเงี้ยเขาอาจจะแบบมี เขาเรียกอะไรอะ รับ
ที่สุด
คือคือเราอะโดนแรงกระแทกมาอยู่แล้วแบบคนที่อยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออแบบพอเราก็ไม่ได้อยากให้เขามาแบบต้องรับแรงกระแทกบางอย่างที่แบบมันจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งผมว่าคือจุดจุดเวลาเนี้ยมันก็เป็นเวลาที่แบบ ค่อนข้าง
เหมาะสม
คือมันมันมันก็ก็ค่อนข้างมันจะถามว่าเหมาะสมไหมก็ผมอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าก็ดีกว่าสี่ห้าปีที่แล้วแล้วกันอ่ะโอเค
อ๋อ
อืม
เออแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าใช่มันมันถูกที่ถูกเวลามากกว่าแล้วก็แบบเหมือนแต่ก่อนอ่ะเราก็จะไปกลัวว่าแบบเอ้ยแล้วถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรับไหวไหมอะไรเงี้ยเหมือนมันคนคนที่อยู่นอกวงการก็จะแบบเราก็จะไม่อยากให้เขาแบบมาโดนอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
ก็มันถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาพอดี อ๋อเข้าใจ
เหมือนคอยระวังให้เพื่อนด้วย
ใช่ใช่คอยระวังให้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ แค่รู้สึกว่าอยากรักษาความรู้สึกของเพื่อนๆมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าหลังจากที่เขาถูกเปิดวาร์ปไปได้คุยกันไหมคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนเรา
เออ
หลังจากที่แบบภาพถูกออกสื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ
feedback ยังไงบ้าง
มี feedback ยังไงบ้างเหรอ ก็ ที่ผมยังไม่ได้ตามขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ เออเขาก็บอกว่าก็อืมก็รอรับแรงกระแทก
แสดงว่าตอนนี้ตอนนี้นอกจากพวกเราโอเคแล้วที่ไม่ต้องมานั่งแบบว่ากังวลแทนคนที่ก็ ดีสุดก็คือเฟยไม่ต้องมานั่งตอบแล้วว่าจะลุ้นขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมกับเฟยเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเออจิ้นกับอิงจะยังไง
<laughs> อ่าพี่ดู เอ็ม วี ยังอ่ะ
อ่ะใช่ไงเฟยมันไม่เคยทำอะไรขนาดนี้มันจะบอกว่า
พี่ดู เอ็ม วี แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ผมถามอ่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฮอปไง ฮอป
จริงปะฮอปจริงเหรอ
เออ ถ้าเฟยไม่พูดนะฮอป
เหรอ
เออเราฮอปไม่เราเป็นเพื่อนเราดู เอ็ม วี เราอินไหมล่ะเขาเหมือนเป็นคู่รักไหม
พี่พี่เคยดูผม react เอ็ม วี เขาไหมล่ะ
อ่า
สภาพผมเป็นแบบนั้นนะเป็นแบบนั้นแหละ
ยังไงอ่ะ ยังไงอย่างพูดมาเป็นคำพูดยังไง
<laughs> คือมันมันไม่ได้จริงอ่ะ มัน
อ๋อ
<laughs> มันแบบว่า <laughs> คือมันไม่ได้จริงอ่ะ มันแบบว่าพอดูแล้วแบบ อืมเออ ไม่ต้องคบกันอะดีละ <laughs>
ไม่ได้คือได้แค่เพื่อนจริง
ใช่เป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อนจริงเป็นได้แค่เพื่อนจริงแต่ว่าแบบมันก็จะมีความแต่ว่าแต่ว่าสองคนนี้มันสนิทกันมากด้วยแหละแบบแล้วก็ดูแบบดูทรงของสองคนอะคือชีวิตนี้น่าจะไม่เป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่า
น่าจะไม่น่าเป็นเพื่อนกันได้อ่าแต่มันสนิทกันมาก
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
นึกออกไหมเออใช่ก็เลยแบบมันก็คนคนดูก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันฉีกดี
เออ ลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะ
มันฉีกดีอ่าก็เลยลุ้นไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วละกัน
อืม แต่เธอน่ะเพื่อนก็ทำหน้าแบบอืม
<laughs> อูนี่ผมตอบผมตอบตอบอะไรได้บ้างเนี่ยระวังมากเลย
ตอบไปแล้วจ้า
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆมาในกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
อันหนึ่งหนึ่งก็ดี
กล้องนี้ต่อจ้าหนึ่งสอง
ไม่ก็เล่นเป็นตัวเองทั้งสี่คนน่ะ
ขอกล้องนี้ต่อนะ
กล้องกลางนะ กล้องนี้ต่อนะ กล้องนี้ค่ะวันนี้
ได้เลยนะคะน้องหมอแดง